ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์ประจำวันที่ 13 มกราคม 2567 สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่รอคอยข่าวดีอยู่นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ใครที่คิดจะลงทุนลงทุนได้นะคะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะแต่รายได้เยอะเช่นกัน ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม มีเสน่ห์คุณคิดและหวังสิ่งใดวันนี้มีโอกาสสำเร็จนะคะไพ่เดอะสตาร์มา คิดหวังสิ่งใดสำเร็จราบรื่นสมหวัง คุณจะได้รับข่าวดี มีโอกาสได้รับของขวัญของฝากของมีค่า จะมีคนซื้อของกินมาให้นะคะ ได้ทานของอร่อยนะคะ แต่ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุและสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ ระวังอุบัติเหตุและสุขภาพ หลายๆคนกำลังคิดจะต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้าน ระวังหลังคาบ้านรั่วน้ำรั่วน้ำซึมนะคะ หลายคนกำลังจะสร้างบ้าน ซ่อมหลังคาบ้านนะคะในช่วงนี้นะคะ ดวงการงานช่วงนี้จะได้รับข่าวดีเรื่องงานนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะคะ เรื่องงานค่อนข้างโดดเด่น มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ ดวงการเงินนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องเงิน มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนและอุปถัมภ์คุณนะคะ ใครรอเงินจะได้เงินนะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสด คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่ถูกใจ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเป็นพิเศษนะคะ จะมีคนเข้ามาจีบ มีคนมาสนใจ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้คุณก็รักใคร่กันดีนะคะ รักใคร่กันดี ระวังปัญหาการหึงหวงและบุคคลที่3นะคะ อาจจะมีคนมาสนใจคุณและทำให้เกิดปัญหาทะเลาะกับคนรักของคุณนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือ สีฟ้า สีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ 182 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ